อันนี้ก็เป็นบริเวณที่สัตว์เลี้ยงของเราเหมือนกันนะ น้องปลาก็จะมาอยู่บริเวณนี้ บัดดี้หรือฮิวโก้ก็จะมานั่งมองปลา ปลาก็จะมาดู มาฟังเสียงนกข้างบน อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่บ้านเราได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆนะ ข้างบนต้นสนก็บางครั้งก็นกกาเหว่าก็จะมาร้องเรียกน้องบัดดี้นะ ก็ฝึกเรียกนกกาเหว่ากันกับน้องบัดดี้ อันนี้คือส่วนหนึ่งของบ้านเราที่เป็นธรรมชาติบำบัด และก็ได้ใช้คอกนี้นั่นความพิสดารของเนี่ย ลงมาเดี๋ยวนี้เลยฮิวโก้ลงมา ลง ลงเดี๋ยวนี้ ลง ลง ดื้อ ก็ต้องมีคอกมีบริเวณเนี้ยให้ เอ่อ กักไว้สำหรับฝึกกักไว้เวลา เอ่อ เราไม่อยู่นะ ให้อยู่บริเวณนี้ เพราะว่าน้องก็ยังเล็กอยู่เพิ่งแค่หกเดือนครึ่งเอง ก็ยังมีความซนอยากรู้เห็นไหม ความอยากรู้ความ เอ่อ ต้องการที่จะดูนู่นดูนี่เขายังมี เอ่อ ความเป็นเด็กอยู่เยอะกำลังเจริญเติบโต หาช่องทางที่จะไปนั่งดูวิวปลา นี่ไง มานั่งมองปลา ปลาก็จะรู้นะว่า เออ มาเจอกันตรงนี้ อ่า มาสัมผัสส่งจิตถึงกันและกันตรงนี้ค่ะ นะ นี่ก็เป็นส่วนดีของคอกอันนี้ที่เราทำให้กับน้องฮิวโก้นะ ที่ได้ เอ่อ ใช้ในการฝึกให้เขา แล้วก็มีเป็นบรรยากาศที่ดี เพราะว่าติดริมน้ำด้วย รอ มา อ่า ไป ไปแล้วกลับมา กลับมา รอนี่เลย นั่ง นั่งลง เก่งมาก อ่า รอ อ่า ไป กลับมา นั่งนี่ รอ เก่งมาก รอ รอ อ่า ไป กลับมา นั่งรอนี้ มานี่นี่นี่ นั่งนี้ นั่งรอ นั่ง รอ รอ รอนะ รอ รอ เก่งมาก รอ รอ อ่ะ ไป กลับมา นั่งลง เก่งมาก